สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เรียนรู้ก่อนเรียนจีนวันนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ 10 เมืองที่น่าสนใจของประเทศจีนนะครับ ว่ามีที่ไหนกันบ้าง รอติดตามรับชมรับฟังในคลิปได้เลยครับ
จีนเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาล มีชายแดนติดกับประเทศอื่นๆถึง 14 ประเทศ มีภูมิประเทศที่มีหลากหลาย ตั้งแต่ทะเลทราย ที่ราบสูง ที่ราบต่ำ ป่าฝนโซนร้อน ไปจนถึงทุ่งหิมะ มีอารยธรรมที่สืบเนื่องมายาวนานและเก่าแก่ ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย จึงนับได้ว่าเป็นประเทศที่น่าศึกษาและเรียนรู้ หลายเมืองของจีนมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ หลายที่ถูกยกให้เป็นมรดกโลก หลายที่มีอารยธรรมร่วมจากคนหลายเชื้อชาติ มีทั้งความเจริญและวัฒนธรรมเก่าแก่หลอมรวมเข้าหากันได้อย่างลงตัว ที่สำคัญคือประเทศจีนนั้นอยู่ใกล้เราและมีความสนิทสนมกันดี ติดตามอับดุลไททูบเพื่อรู้จักเมืองจีนให้มากขึ้นกับ 10 เมืองของจีนที่น่าสนใจครับ 1. ปักกิ่ง ปักกิ่งคือเมืองใหญ่อันดับ2ของจีน และเป็นเมืองหลวงของประเทศ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เริ่มด้วยพระราชวังต้องห้ามที่ในอดีตเป็นที่พำนักและที่ว่าราชการขององค์ฮ่องเต้ ห้ามคนภายนอกเข้าโดยเด็ดขาด ใช้เวลาสร้าง 14 ปี ด้วยคนงานกว่า 1 ล้านคน ได้รับเลือกให้เป็นมรดกโลกในปี 1987 จัตุรัสเทียนอันเหมินเป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในโลกถึง 440,000 ตารางเมตร กลางจัตุรัสมีอนุสาวรีย์วีรชน และมีสถานที่สำคัญอยู่รอบๆ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่จะพลาดไม่ได้ก็คือกำแพงเมืองจีน หรือ Great Wall of China ที่มีความยาวกว่า 20,000 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ 15 มณฑลทั่วประเทศจีน ใช้เวลาสร้างรวมกันกว่า 2,000 ปี 1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางและยังมีอีกหลายที่ให้เยี่ยมชม ซึ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยกันทั้งสิ้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวของจีนโบราณ 2. เซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้ถือเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในเรื่องของสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานความเป็นยุโรปและจีนได้อย่างลงตัว ตัวตึกและอาคารมีความสวยงามในสไตล์ที่เรียกว่าฉือคู่เหมิน เป็นตึกที่ก่อจากอิฐบล็อก ส่วนข้างบนก่อเป็นประตูโค้ง นิยมสร้างมาตั้งแต่พุทธศักราช 2403 เป็นสไตล์เฉพาะของเซี่ยงไฮ้ ใครที่ชอบบ้านที่มีสวนสไตล์จีนแท้ๆ ต้องไม่พลาดสวนอี้หยวน เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนแท้ๆ บนพื้นที่กว้างขวางกว่า 20,000 ตารางเมตร ส่วนบริเวณแถวทางเข้าสวนจะมีตลาดใหญ่อี้หยวนบาซ่า ตึกทรงจีนที่ข้างในเป็นซอยเล็กซอยน้อย ให้เดินกันได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม เลือกช้อปปิ้งและลองกินอาหารต่างๆได้มากมาย หรือจะออกนอกเมืองไปชมบ้านเรือนเก่าที่จูเจียเจียว เป็นหมู่บ้านริมน้ำที่จะคล้ายตลาดน้ำบ้านเรา ชิมขนมและอาหารจีนโบราณ หรือนั่งเรือถ่อชมชีวิตชาวบ้านที่อยู่กันมาตั้งแต่ 1,700 ปีที่แล้ว 3. กุ้ยหลิน กุ้ยหลินถูกยกให้เป็นเมืองสวรรค์บนพื้นพิภพหรือชื่อว่ายเถาหยวน เนื่องมาจากธรรมชาติที่สมบูรณ์และสวยงามมากๆ ลงเรือชมความงามของแม่น้ำหลีเจียงที่ยาวกว่า 400 กิโลเมตร ซึ่งเต็มไปด้วยภูเขาที่เขียวสดกว่า 27,000 ลูก แวะชมเขางวงช้างที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองกุ้ยหลิน รูปร่างคล้ายช้างกำลังยื่นงวงลงดูดน้ำอยู่ แวะชมถ้ำขลุ่ยอ้อที่มาของชื่อคือบริเวณหน้าถ้ำมีต้นอ้อจำนวนมาก ซึ่งชาวบ้านตัดไปทำขลุ่ย ส่วนในถ้ำมีหินงอกหินย้อยรูปร่างแปลกตาตกแต่งด้วยไฟย้อมให้มีสีสันต่างๆ นั่งรถกระเช้าขึ้นเขาเหยาซาน ชมความงามของทั้งเมืองแบบพาโนรามา ระหว่างนั่งกระเช้าก็จะเห็นนาข้าวขั้นบันไดท่ามกลางธรรมชาติ เยี่ยมชมเจดีย์เงินเจดีย์ทองที่ตั้งอยู่คู่กันกลางทะเลสาบซานหู แนะนำให้มาตอนเย็นหรือตอนค่ำจะเปิดไฟขับสีทองและเงินออกมาได้อย่างชัดเจน 4. เซินเจิ้น ปัจจุบันเซินเจิ้นถูกเรียกว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์ของจีน หรือแหล่งรวมความเจริญด้านเทคโนโลยี มีสำนักงานใหญ่ของบริษัทชั้นนำมากมายตั้งอยู่ที่นี่ เมืองทั้งเมืองใช้รถไฟฟ้า 100% จับจ่ายซื้อของผ่านมือถือเป็นหลัก มีรถไฟความเร็วสูง และตึกระฟ้ามากมาย และมีตึกที่สูงเกินกว่า 200 ชั้นกว่า 10 ตึก มาแล้วก็ต้องแวะ Window of the World ที่จำลองเอาแลนด์มาร์คสำคัญของทั่วโลกมารวมไว้ให้ชมกัน ในช่วงเย็นมีการแสดงโชว์บนเวทีประกอบแสงสีเสียง อีกที่คือ Splendid China Folk Village คล้ายกับ Window of the World แต่ว่าเป็นของจีนทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกำแพงเมืองจีน สุสานจินซี และอื่นๆที่จำลองมาไว้ที่นี่ นอกจากนั้นยังมีการจำลองหมู่บ้านของชาวเขาต่างๆ ทั้งชีวิตความเป็นอยู่ หัตถกรรมพื้นบ้าน การร้องรำทำเพลง อาหารและขนม 5. เจิ้งโจว ถ้าใครที่ชอบภาพยนตร์จีนกำลังภายในต้องไม่พลาดเมืองนี้ เพราะที่นี่มีวัดเส้าหลินอายุกว่า 1,500 ปี ซึ่งสามารถชมการแสดงวิชากังฟูเส้าหลินแท้ๆ และเยี่ยมชมป่าเจดีย์กว่า 200 องค์ที่รายล้อมอยู่รอบวัด หรือจะเป็นศาลไคฟงของเป่าบุญจิ้น ขุนนางผู้ซื่อสัตย์ยุติธรรมแห่งราชวงศ์ซ่ง ชมเครื่องประหารและจำลองการว่าความของท่านเปารวมไปทั้งอีกจุดที่น่าไปชมก็คือถ้ำหลงเหมิน จะได้พบกับพระพุทธรูปแกะสลักกว่า 100,000 องค์ เล็กสุดคือ 2 เซนติเมตร และใหญ่ที่สุดคือ 17.4 เมตร รวมถึงถ้ำผาแกะสลักที่เรียงยาวไปตามหุบเขาเป็นหนึ่งในมรดกโลก 6. เฉิงตู เฉิงตูเป็นอีกหนึ่งเมืองใหญ่ของจีนที่มีทั้งความทันสมัยและธรรมชาติ อย่างอุทยานจิ๋วจ้ายโกวที่มีทั้งน้ำตกหลากชั้น น้ำหลากสี ใบไม้เปลี่ยนสีตามฤดู ทิวทัศน์ที่เหมือนดั่งภาพวาด ชมพระพุทธรูปเล่อซาน แกะสลักจากภูเขาสูงถึง 70 เมตร สร้างตั้งแต่ราชวงศ์ถังเป็นอีกหนึ่งมรดกโลก หรือจะไปช้อปปิ้งที่ Century Global Center ที่มีโรงแรมต่างๆ หมู่บ้านสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน สวนน้ำ ลานสเก็ตน้ำแข็ง โรงหนัง และศูนย์การค้าในอาคารเดียว ซึ่งถือเป็นอาคารที่ใช้พื้นที่ร่วมกันที่ใหญ่ที่สุดในโลกในพื้นที่ขนาด 500 คูณ 400 เมตร 7. หางโจว เมืองหางโจวขึ้นชื่อเป็นอย่างมากในเรื่องของชาหลงจิ่งที่เป็นชาดีที่สุด แพงที่สุด และหายากที่สุด จนได้ชื่อว่าชาจักรพรรดิ โดยเฉพาะซีหูหลงจิ่ง หรือชาที่ปลูกบริเวณรอบทะเลสาบซีหูนั้น ราคากิโลละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากชาก็ยังมีอีก2สิ่งที่ต้องพูดถึงคือ ผ้าไหมหางโจวที่สวยงามและเป็นที่ต้องการในระดับโลก และที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ไหมแห่งชาติของจีนด้วย และอีกสิ่งก็คือพัดของยี่ห้อหวังชิงจีที่ทำพัดมา100 กว่าปี มีความประณีตในการทำถึง 80 ขั้นตอน 8. คุนหมิง คุนหมิงถูกเรียกอีกชื่อว่าเมืองแห่งฤดูใบไม้ผลิด้วยสภาพอากาศที่ไม่ร้อนและไม่เย็นจนเกินไปอยู่ที่ประมาณ 15-18 องศาตลอดทั้งปี เป็นแหล่งรวมศิลปะวัฒนธรรมต่างๆจาก 26 ชนชาติ 26 ภาษา และ 26 ขนบประเพณี สถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งที่จะต้องไปก็คือเขาซีซานที่ด้านบนสุดมีประตูมังกรที่มีความเชื่อว่าหากได้เดินลอดประตูมังกรนี้จะประสบแต่ความสำเร็จโชคดีแต่การจะขึ้นไปต้องเดินขึ้นบันได 300 ขั้นผ่านอุโมงค์หินที่สลักไว้ตามไหล่เขา อีกสถานที่ที่เป็นที่นิยมคืออุทยานป่าหินยูนนานซึ่งมีพื้นที่ 350 ตารางกิโลเมตรซึ่งในป่าหินนั้นมีทางแยกกว่า 400 สายและจุดแวะชมหินรูปร่างแปลกๆกว่า 200 จุดโดยที่นี่นั้นได้รับเลือกเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในปี 2550 9. ฉงชิ่ง ฉงชิ่งเป็นหนึ่งใน4มหานครของจีนที่มีประชากรอาศัยอยู่เยอะและมีอัตราการเติบโตที่รวดเร็วมากสถานที่ที่น่าสนใจก็มีอุทยานหลุมฟ้าสะพานสวรรค์หรือเทียนเซิงซานเฉียวที่เกิดจากเปลือกโลกยุบตัวกลายเป็นหลุมขนาดยักษ์แต่ก็ยังมีบางส่วนไม่ได้ยุบลงกลายเป็นทางข้ามหลุมเป็นที่มาของชื่อสะพานสวรรค์นั่นเอง ไฮไลท์อีกอย่างของที่นี่คือโรงเตี๊ยมโบราณซึ่งสมัยก่อนที่ตรงนี้เป็นทางลัดจากเสฉวนไปเหอหนานก็ต้องมีการหยุดพักระหว่างทางกันที่โรงเตี๊ยมนี้ ผาแกะสลักต้าจูก็เป็นอีกที่ที่ต้องแวะมาชม เป็นผาหินที่แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง และลงสีทำให้ดูมีชีวิตชีวา มีทั้งรูปเทพเจ้าต่างๆ รูปเล่าเรื่องวิถีชาวบ้าน นรกสวรรค์ และเป็นอีกหนึ่งมรดกโลกเช่นกัน ส่วนในเมืองต้องแวะหยงหยาต้ง อาคารจีนโบราณที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ตัวอาคารเป็นตึกสไตล์จีนที่ออกแบบได้ทันสมัย ข้างในมีร้านอาหาร ร้านขายสินค้าต่างๆ และโรงแรม ส่วนชั้น4นั้นจัดสถานที่เหมือนยกถนนขึ้นไปไว้ข้างบน เต็มไปด้วยของกินเล่นและของที่ระลึก 10. นานจิง นานจิงหรือนานกิง หนึ่งในเมืองหลวงเก่าแก่ของประเทศจีนหลายยุคหลายสมัย จนได้รับสมญานามว่าเมืองหลวง10ราชวงศ์ กำแพงเมืองราชวงศ์หมิง หนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของนานกิง ที่แสดงถึงความรุ่งโรจน์ในฐานะเมืองหลวงแห่งช่วงราชวงศ์หมิง มีอายุราว 600 ปี สร้างนานถึง 21 ปี ใช้แรงงานกว่า 200,000 คน ความพิเศษของที่นี่คือมีการสลักตัวอักษรพู่กันจีนไว้บนก้อนอิฐ ซึ่งทำให้กำแพงนี้เป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ และมรดกตกทอดทางวัฒนธรรมที่สำคัญของหนานกิง นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของประเทศจีน ภายใต้การนำของดร.ซุนยัตเซน จึงเป็นที่ตั้งของสุสานดร.ซุนยัตเซนด้วย และก็ยังมีเจดีย์กระเบื้องเคลือบแห่งหนานกิง 1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางครับ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนคงได้รับความรู้กันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ